พี่ปล่อยลงเลยพี่เอาลอยเลย
ลบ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 
ยกดิไม่เอา
ลบลบโหใส่งามอยู่
เอาขึ้นเลยตัวเนี้ยปลาลบเลย ปลาลบเลย
ยกเลยยกเลยตัวไม่ใหญ่ยกเลย เอาขึ้นมา โอเคครับสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับ Saen Fishing ครับ ก็วันนี้ผมก็ขึ้นมาตกปลาบนสะพานปลาหัวหินนะฮะ วันนี้ก็ใช้กุ้งเป็นนะเพื่อน พอดีผม <coughs> ได้กุ้งเป็นมา20 กว่าตัวนะเพื่อน โอเคเพื่อนๆ ใช้กุ้งเป็นนะฮะตัวนี้โอ้โหตัว งามๆ เดี๋ยวนะ ไม่อยู่ครับ ปลาอะไรวะ ปลาอะไร <laughs> โอเค มันลากมาสองทีนะคันนี้เพื่อนไม่ได้ตัวเลย <coughs> ก็วันนี้ผมได้กุ้งเป็นมา20 กว่าตัวนะเพื่อน พอดีซื้อมานะฮะแต่ว่าวันนี้กุ้งตัวไม่ใหญ่นะฮะตัวเล็กๆผมว่ากำลังดี เนาะ ปลาไซส์เล็กไซส์ใหญ่กินได้หมดอ่ะ มันคลิปที่แล้วผมตกปลากุ้งเป็นนะเพื่อนกุ้งตัวโคตรใหญ่ครับ อันนั้นเน้นปลาใหญ่เฉพาะ ปลาเล็กคงไม่กล้ากินนะครับ แต่วันนี้ ไซส์เล็กๆกำลังดีครับเพื่อน ก็มันก็อาศัย มันก็แบบเผื่อเนาะปลาเล็กมากินด้วย ปลาแบบ ไอ้จุดไอ้เก่าน้อยอะไรเงี้ยมันอาจจะกินได้ กุ้งตัวไม่ค่อยใหญ่ ผมว่ามีตอดอยู่นะเมื่อกี้เนี่ย แต่มันจับกัดเจียไม่โดนเบ็ด ตายเชะ วันนี้หวังว่ามีตัวกินนะ คลิปที่แล้วผมก็ไปลงชายฝั่งมาเนาะ ถามว่ากินแห้วมันก็ไม่แห้วเพื่อนแต่ว่ามัน เพราะว่าเป้าหมายกับผมตกปลาไอสักไงถ้าไอสักไม่เข้า มีแต่ปลาเล็กเข้ามากวนเหยื่อจนหมดต้องกลับบ้านเพื่อน ก็คลิปนี้ก็ผมก็ใช้กุ้งเป็นนะครับ สายกำลังงามๆนะเพื่อน ขอให้มีตัวโดนนะครับเพื่อน สักตัวเถอะแบบว่างัดไม่ขึ้นอ่ะอยากเจอแบบงัดไม่ขึ้นนะเนาะ แต่ถ้าตกบนสะพานมาเนี่ยผมยังไม่เจอตัวไซส์แบบ งัดไม่ขึ้นนะเนาะ ก็สะพานปลาก็มันก็บรรยากาศดีเพื่อน โอ้ยอะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะ มันเอาเหยื่อไปกินได้หรอ ปลาอะไรวะเนี่ย ก็เดินกันต่อเพื่อน ยังไม่ ปลาใหญ่ยังไม่กินเลยนะฮะแต่ว่าปลาเล็กปลาเล็กๆตอดมาหลายทีแล้วนะ กุ้งผมก็ขัดท่อนไป 2-3 ตัวแล้วนะ แต่ยังไม่ได้สักตัวเลย ยังไม่เจอปลาสักตัวเลยเพื่อน ถึง บางครั้งเนาะกุ้งเล็กๆเรามาตก ก็เจอลูกปลาเล็กๆกวน กัดเหยื่อหมดนะฮะ
ใจเย็นเย็น
เอาแล้วโดนของใหญ่แล้ว
ใจเย็นเย็น
ของใหญ่ของใหญ่มาแล้วครับ
ชอบ ใจเย็น กูเลยชอบแบบ
<laughs>
ผมไม่กลัวหรอกขอให้ขึ้นใครเอาคันเบ็ดวางลงไปข้างล่างวะ หาเรื่องอ่ะ มาดิ
มา
มาไฟแสงตรงไฟเรือง
เอาไฟป่ะ
ต้องส่งไฟเรืองๆส่งไฟให้ถนนแสง
ได้ไหม
นั่นแหละไม่เห็นตะวันตะวัน
มันเข้าต่อหม้อไงมา
นี่ข่าวมันเนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้วไอ้ซากไอ้ซาก
โอ้ปลาเด็กปลาเด็ก อย่ายกนะ เอาส่ง
มองเห็นไหมมองเห็นไหม
เห็น
เห็นไหม ไม่อยู่
มึงเอาส่งดิมึงเอาไฟส่งดิ
ส่องใส่ตัวเลยครับ ส่องใส่ตัวเลย
มึงเอาไฟส่ง
ไม่ต้องกลัว
กูก็ไม่เห็น
<laughs>
ไม่ต้องเอาตัวเนี้ยปลาลบเลย ปลาลบเลย
ยกเลยยกเลยตัวไม่ค่อยใหญ่ยกเลย เอาขึ้นมาแล้วครับไอ้ซาก
ปลาเด็กปลาเด็กอย่าเพิ่งเหยียบเข้ามา
ถ้าปลามากินช่วงนี้จริงไหม
โอ้ แดกอีกแล้ว เหยื่อหมดไม่ทันมัน เกินไป ลักษณะเหมือนปลาไอ้จุด
ปลาใหญ่ปลาใหญ่มากกว่าปลาตี
เฉย มากกว่าปลาสี่ไหมป๋า
มากกว่า
มากกว่าโอเค
เอาอยู่ไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมมีละเราขอ
ขัน ยกเลยยกคู่เลยขันยกคู่เลย
เอาป๋าเอา
เร็ว
ข้าม มา
ระวังตก
มากกว่าปลาตี
ระวังใส่
เยี่ยมมึกเหรอ ปลาเต็มผม
เตรียมทอง
เดี๋ยวนะ พี่ แก้มทองแรก เอามาป๋า
โยมาโยมา
เดี๋ยว เอามาแล้วมาแล้ว
โยมา
ป๋ามาแล้ว เดี๋ยว พี่จับคันไปคันนี้ให้หน่อย
เดี๋ยวเป็นบ้างเนี่ย
เป็นป๋าถูก
มากกว่าปลาตี
โอ้เก็บทองเป็นกองเลย
เอา
มองเห็นไหม
ไปไหนแล้ว
เดี๋ยวหาอยู่
เนี่ย
มองเห็นไหมมองเห็นไหม
ซับ ซับทิ้งดิ่งลงไปดิ โอ้ยคุย ไอ้เจ้า ซับดิ
ก่อนดี
โทษฟางแล้วเป็นเรือดำน้ำ
ใจ ใจเย็นๆใจเย็นๆอยู่ไหมเรียบร้อย สวย
อยู่แล้วมันต้องอยู่
โหใส่งามอยู่
เอาขึ้นเลย มากกว่าปลา
ปากกระบาซี
เดี๋ยวนะป่ะเดี๋ยวนะ อ่ะ กลัวยังเดี๋ยวกลัวเบ็ดย้อนตัวเองนี่แหละ
ใส่สวยอยู่
ดีกว่าฐานป่าก็
ต้องทันบอกเลยปลาที่กินโหด
เหมือนต้องรอก๊อกซองใช่ไหม
มี
มีก๊อกเดียว
ตกมันรู้
เงียบเก็บเลย มันก็ลากไปหลายทีนะแต่ปลา ไม่โดนเบ็ด ให้ตายเถอะ ปลาอะไรวะนี่ไอจุดเหรอ ไอจุดเริ่มมาแล้ว แล้วก็เอาปลาเป็นเปล่า แล้วก็เอาปลาเป็นเปล่า ไอจุด สายกำลังดีเลยเนี่ย
ปลดย้ายตายนะ โอ้โห แต่เจ้าของ ซัดจริงๆไอ้เบ็ด
อะไรเนี่ยทั้งกุ้งทั้งหมึก
เอา แหม
ขัดอย่างเดียวขัดปูเนี่ย
ขาดไอ้เต่าปูปลา
<laughs>
หัวเราะ
โอเค ไปจุดเริ่มมาแล้วนะ เพราะไอ้จุดตัวไม่ใหญ่ไงเพราะมันกิน มันพอดีคำมันเนาะตัวครึ่งตัว ยังไม่เจอไอ้เก่าเลยวันนี้ สงสัยยังหลับอยู่ในเก่าอ่ะเอ้ยอยู่ ไอ้ซาก ไอ้ซาก ไอ้ซากน้อย กระโดดกระโดดกระโดด
พี่เดินมาเลย
เดี๋ยวพลาด
พี่เดินเลยพี่เดินตามเบ็ดเลยพี่
โอ้ตกปลา
เดินตามปลาเลยพี่
ครับ มา
เดินตามปลาเลย
เข้ากลางเลยเข้ากลางร่องเลยปลาไฟเท่ากัน
เอาไฟลงเลย พี่เดินตามปลาเลย
แปะคำแม่นั่นแหละ
พี่เอาออกมานี่
ยกไว้ยกไว้
ยกไว้ ยกไว้
ยกไว้
พี่ปล่อยลงเลยพี่เอาลอยเลย
ลบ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 
อย่ายกดิไม่เอา
ลบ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 
พี่มาเลย
PE 8 PE 8 ไม่
ไม่ใช่
PE 8นะก็ กลัวไม่ทันไง
ไอเดียวกันหมด
ครับ
แน่นอน
ตัวเท่ากันนะก่อนเนี่ย ตัวเท่ากัน โอ้ปลานั่นจะปลาฝูงเลยพี่ เนาะ
เบ็ดเบอร์ยังไง
อ๋อเนี่ยเบอร์10เบอร์น่าจะ CO ครับเพราะว่าเบอร์สแตนเลส
ดีนะ แต่ถ้า30มันก็พุ่งขาด
ยังดี
ได้
พี่อาร์ต เหยื่อนะก็ เหยื่อนะก็ไงให้มัน <laughs> เยี่ยมเลย
เฮ้ย กินไม่หมดขอกูท่อนดิ
พี่เอาไปตัวก็ได้แล้วก็ให้มันกิน
ไม่เป็นไรหรอกขอท่อนเดียวก็พอ
อุตส่าห์กุ้งเป็นขึ้นมาตกปลาเนาะแต่ถือว่าคุ้มนะเพื่อน ได้สักกินอย่างมันนะฮะ แต่ว่าเป้าหมายผมกุ้งเป็นตกหายเก่ายังไม่เจอไอ้เก่าเลยสักตัวเดียว ได้จุดตัวเดียวเองนะ <laughs> คืนนี้ก็อยู่ได้ถึงตี 4นะเพื่อนๆตี 4:30นะฮะ เวลามีแค่นี้ ใกล้จะหมดเวลาแล้วครับสักตี 4:30ต้องขออนุญาตกลับบ้านกันเพื่อนๆแต่วันนี้ผมถือว่าโอเคนะถือว่าคุ้มอยู่ ได้ปลาใหญ่ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ตอนนี้ก็เวลาตี 4กว่าแล้วนะ วันนี้บอกเลยว่ากุ้งเป็นนะ กุ้งเป็นไม่ work เท่าไหร่ ยังกินไม่ดีนะ กุ้งเป็นนะเพื่อน แต่ว่าอย่างน้อยๆวันนี้ผมไม่ได้กินแห้วเพื่อนๆ ได้ปลาใหญ่เนาะ ไอ้สาก น่าจะใส่4 โลได้มั้งครับเพื่อน ก็ วันนี้ผมเอาขึ้นมา2คันนะฮะ แต่ว่าคันใหญ่อะผมตอนแรกผมก็ตกกุ้งนะฮะ เห็นนะท่านอื่นได้ปลาไอ้สากก็เลยขอเหยื่อนะ ที่รู้จักกัน แล้วก็ตีลงไป ถือว่าได้ผลนะ ไอ้สากกิน ถือว่าโอเคเพื่อนเนาะ ไม่แห้ว แต่ว่าเหยื่อกุ้ง ถามว่าปลา ถามว่าเหยื่อกุ้งแห้วไหมก็ไม่แห้วนะ ได้ไอ้จุดตัวนึงนะเพื่อน ก็ผมมองว่า ปลาน่าจะกินช่วงเช้านะ แต่ผมเวลามีแค่ตี 4:30นะเพื่อน ก็พรุ่งนี้ต้องไปธุระ ก็วันนี้ผมก็ต้องขออนุญาตกลับบ้านก่อนนะเพื่อนเนาะ ยังไงก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ผมก็ขอลาตัวไปก่อนนะครับ